สวัสดีครับผมตาอี๊ดพาเที่ยวครับ มาดูมันครับนี่ตระกูลมัน มันพร้าวมันญี่ปุ่น บัวหิมะ โลเท่าไรนะบัวหิมะสามโลร้อย โอ้ครับน่ากินเลยครับตอนนี้มีผักหวานมาแล้ว ปาดผักหวานออกแล้วครับ แน่นอนแน่นอน
ย้ายพาคือน้ำไหมแล้ว
แหนมแหนมแหนมอะไรจ๊ะ
น้ำหมูจ้ะ
แหนมหมูขายก้อนเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
สิบบาทโอ้ก้อนมาเริ่มเลย มานะครับตลาดนัดวันอังคารบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านน้ำครับ น้ำไหนไหนเนาะน้ำเจ้าของบ่อยู่บ่น้ำไหม น้ำน้ำน้ำ ไปแล้ว อืม สวัสดีครับพี่
ออกทุกวันก็ไม่ได้ขายสามวันแล้วนาย
เออไม่ได้ว่า
สองเข็มเอสต้าเข็มที่สามของพี่นี่ฉีดโมเดอร์นาเดี๋ยวนี่วันนี้
ครับ
ใช่ไหม
ครับใช่ครับโมเดอร์นาไปฉีดมาคือกัน ซาลาเปา <laughs> น้ำเต้าหู้เอ่อ
ซีโนแวค
อะไรนะ ปลาท่องโกสเปนครับ
หมอเขาบ่ดูให้เองก่อนนี่
น้ำเต้าหู้
เนี่ย
เดี๋ยวถามลูกสาวกันน่าจะเอาอะไร น่ากินครับนี่
นี่ โอ้ดีนะที่แนะนำ
นี่เลือดผ่านๆเลยครับ ทำสดๆให้เห็นเลยครับอย่าลืมนะครับตลาดนัดวันอังคาร
ไม่มีเวลาค่ะ
ที่
อันนี้สะเดานะคะ
สินค้ามากมาย สะเดากำเท่าไหร่จ้าไหมครับ
กำสิบบาทค่ะ
สิบบาทโหน่ากินครับ อ่ามีหลายอย่างครับยังลงไม่หมดใช่ไหมนี่
ยังค่ะเหลือถั่วงอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จะถามว่า
ถามมาเลยจ้ะ
มีมีมี เหยือกพลาสติกไหม
มีมี อันละยี่สิบบาท
ใหญ่ไหมคะ
ยายอยู่ได้หรือ
หนูจะเอามาใส่น้ำจิ้มอ่ะ
โอ้ได้ได้ใส่ได้
นั่นแหละ
ไข่นกกระทาทอด
แล้วก็กระดาษทิชชู่ด้วยนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวลุงเอามาให้ก็ได้
โอเคค่ะ
ครับ
มีมีกะทิด้วยนะคะ เมนูใหม่วันนี้
ครับโอ้เมนูใหม่วันนี้ครับมีกะทิ ยี่สิบบาทครับน่ากินมาก
ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
ครับอันนี้น้ำยาไก่น้ำยา
เออมีเขียวหวานด้วยนะคะ
เขียวหวานแกงเขียวหวานครับ ยำขนมจีน
ใช่ค่ะ
เหมือนเดิม วันนี้ก็เป็นด้านมะพร้าวเผาค่ะ เผาเองนี่เจ๊
จ้า
โอ้ยน่ากินเลย
มะตาลต้มจ้าต้มเองจ้า
บัวตาลต้มก็ต้มเอง
จ้า
แป้งปิ้ง ยังไม่ปิ้งเลย
ปิ้งแล้วหมดแล้วที่ปิ้งใหม่น่ะ
นี่
นี่
ปลาทูสวัสดีจ้า แม่ลืมอย่างครับกำลังจะเดินมา
ขาย
ปลา
คือขนมลัง
จ้า ปลาทูครับยี่สิบครับสามตัวเบอเริ่ม มีโอกาสก็มานะครับตลาดนัดวันอังคาร บ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่ม สวัสดีจ้า
ค่ะ
มาอีกแล้วครับ
ค่ะ
ปลาแห้ง พริกป่นเอาแม่เจ๊เอาเลย จะขายถูกกิน
เอาเลยค่ะ
ของทะเลพริกแห้งครับ
ค่ะ ค่ะ มีทั้งของเผ็ดของเค็มของหวานของมัน
ครับสารพัดเลย
สามปี
อืม
ปลาประจอม
ปลาประจอมจ้า ปลาตอนปลาตัวมีหมดครับ
เชียงมีอยู่ห้าถุง
สวัสดีครับผม
ครับผม
<laughs> มาอีกแล้วกับข้าว ร้อนๆ วิธีอย่างแล้วเนี่ย
นั่นแหละครับขนาดนี้ครับผม
ครับ ครับ
แกงขั่วหอยขมพะแนงหมูแกงเขียวหวานจ้ะ
โอ้มีแกงคั่วหอยขมครับนี่
แกงคั่วหอยขมครับผม
แกงคั่วหอยขม ครับ
Yes sir
น่ากินมากครับ
แซ่บอร่อยจ้ะ
ครับ มานะครับวันอังคารครับบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มครับ
แซ่บมัดมือ แซ่บมัดมือ
สินค้าเราเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นด้านอาซูชิ ฮัลโหลโอ้นานเราไม่เห็นนานเนาะสวัสดีครับ
วันหยุดก็เลยครับบ่อยมา
โอ้ดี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 เสริมรายได้เนาะ ครับผมร้อยหน้าครับ เยอะอยู่มีแต่น่ากินทั้งนั้นเลย แกงจืด
อาหารว่างค่ะ
<laughs> โอ้คือว่านี่ โมเดี๋ยวเขาก็อยู่ได้เนี่ย เดือดผ่านผ่านเลยครับ มานะครับ หอยใหญ่
โอ้ยมานี่เลยครับหอยใหญ่เนี่ย
มาอีกแล้วหอยใหญ่หอยนา
มีหอยน้าพ่อมาเนี่ย
โอ้ย แม่แบบ
ใหญ่กว่านี้ก็หอยเมียผมนะครับ บอกเลยวันนี้มีหอยนาพี่บอกเขาออกมาซื้อดู
<laughs> ครับวันนี้มีหอยนานะครับออกมาอุดหนุนกันนะครับวันอังคารบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มครับ หอยนางลม
บุรพาหอยสดเลยบอกเขาพี่บอกร้านบุรพาหอยสดพี่
ครับ ร้านบุรพาหอยสดครับ หอยแมงคู่ครับ
อย่ามาซื้อที่ร้านเด้อครับอย่าซื้อ
ใหญ่ๆเลย
ตรงนี้ชื่อเด้อพี่ชายกันตรงนี้ชื่ออะไรเด้อ
เนาะ ฝั่งนี้จะเป็นขนมครกครับโอ้นานละเดไม่เห็นสักทีเนาะ ไปอยู่ไหนกันมาไม่ค่าเลย เขาขายกันโครมโครม ครับน่ากินมากครับ ยูทูบเบอร์แล้วกดเข้าไปดูหน่อยนะใน YouTube
ค่ะ ชื่อชื่อช่องชื่อช่อง
ตาอีทพาเที่ยว
โอเคค่ะ
ตาอีทพาเที่ยวนะเราจะเห็นตัวเองเลย ครับอันนี้จะเป็นปลาแดดเดียว มันปิ้งมันทอด ไก่จ้าสวัสดีจ้าไก่จ้า
สวัสดีครับ
โอ้โหเอาไก่อันนี้ทำไมอะไรนะไม่เนื้อเหลือง
น้ำมันอะไรนี่
มันไก่อะไรนี่
ไก่ปลาดุกมันกินไก่ไป
โอ้
เออปลาดุกมันกินไก่ไปมันเลยเนื้อเหลือง
<laughs> โอ้ เออ นี่ครับปลาย่างครับมัดละห้าสิบบาท ปลาช่อนหน่อยย่างน่ากินครับนี่ โอ้เก่งใส่มันนี่เนาะ
ใช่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 
เนื้อสดๆครับ
ปรับอุณหภูมิได้
เนื้อสดๆครับ
เนื้อจะเนื้อไม่ใช่หมู
เครื่องใน จ้านี่จ้ะ
จ้า
โอ้ชิมจากตะพีนะครับก้อย
ได้จ้า
เนี่ยน่ากินครับ
เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บครับ ครับผมมีโอกาสก็แวะมาครับ ตลาดนัดวันอังคารครับผม แกงน้ำพริกพุงปลา หอยดอง หอยดองครับ ขนุนสดครับ เป็นทอดมันปลากาย แล้วก็ แหนมทอดครับ มาอีกแล้วครับเจ้าเก่า
ก็ขอเวลาเดินมาแล้วครับ
ขนมเกลียวครับนี่โดนัท ก้อนละห้าบาท ชิ้นละห้าบาท
คนละสิบครับผม
ครับ น่ากินครับผม ช็อกโกแลต
มาใหม่ๆนะครับวันนี้
ครับโอ้วันนี้มาใหม่เลยเนาะ เอามาไว้หลายไม่นี่พอขายดอกนี่
<laughs> เอาให้หมด
จริงนี่เหรอ
หมดนี่ก็พอแล้วฮะ
เออ เมื่อนี้ก็อ้วนแล้วเนาะ
ขอให้หมด
<laughs> อาหารทะเลครับ เอาไหนเรามือปืนไปไหนล่ะ
มือปืนไปแล้ว
กุ้งสดๆแยกกันเนี่ย
ค่ะ
ไปขายไหนมัน
ขายทีเดียวไม่ไหว
อืม
ไอ้สักบ้านอะไรนะหนูลืมชื่อ
ปลาหมึกหนองม้า
ก็เคยได้ไปใช่ไหม
ใช่ครับ ปลาหมึกครับ หมึกกล้วยหมึก น่ากินครับผมมานะครับตลาดนัดวันอังคาร สินค้าเราเยอะแยะมากมายครับ ครับผมตายิดพาเที่ยวครับ ด้านรองเท้าครับ เครื่องครัวครับผม ถ้วยชามจาน ของเล่นครับ มาเลยลูกเลือกเลย ถังกระมังตะกร้าครับ น้ำยาล้างจาน กับทิชชู่ครับ มีหลายอย่างครับ ถังกระมังตะกร้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตายิดพาเที่ยวครับผมกดกระดิ่งสับตะไคร้ ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ